เอาแล้วไงโดนดราม่าแล้วไงแต่ไหนๆก็โดนดราม่าแล้วเรามาพูดถึงนะครับความพีคของตัวละครวันพีชว่าช่วงพีค top ที่สุดของพวกเขาแต่ละคนนั้นมันไม่ได้อยู่ในช่วงวัยเดียวกันนะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็จริงๆเนี่ยจากหัวคลิปเลยนะครับที่ผมนั้นบอกว่าเฮ้ยโดนดราม่าแล้วไงต้องบอกก่อนว่านะครับก็อาจจริงๆไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคือผมโพสต์รูปไปในแอปฟ้านะครับเปรียบเทียบละกันสองช่วงเวลาก็คือฉากรูปบนเนี่ยก็คือเป็นเหตุการณ์นะครับในก็อดวัลเล่หรือเมื่อสามสิบแปดปีก่อนตอนที่โรเจอร์ปะทะนะครับกับทางด้านหนวดขาวนะครับที่เราจะเห็นว่าอาดาบมันจะชนกันใช่ไหมมีฮาคิราชันในการแผ่ออกมาส่วนไอ้รูปข้างล่างนั้นนะครับก็จะเป็นฉากที่โรเจอร์ปะทะกับหนวดขาวด้วยเช่นกันก็จะประมาณยี่สิบกว่าปีปลายๆอ่ะหรือเป็นเหตุการณ์นะครับหลังจากสิบปีละกันนะครับเหตุการณ์ก็อดวัลเล่อ่ะบวกลบประมาณนี้ละกันนะครับซึ่งแน่นอนจะเห็นความแตกต่างกันเนาะในสมัยก็อดวัลเล่เมื่อสามสิบแปดปีก่อนนั้นนะครับดาบเนี่ยมันชนกันเลยนะครับและไอเหตุการณ์ข้างล่างเนี่ยผ่านไปสิบปีดาบมันไม่ชนกันนะครับซึ่งถ้าใครตามวันพีชมาก็จะรู้แหละครับว่าไอ้ที่ดาบไม่ชนกันนั้นเป็นเพราะว่าฮาคิของทั้งสองคนมันสุดยอดมากๆนะครับจนทำให้ความหนาของฮาคินั้นมันหนามากๆนะครับหนาจนขนาดที่ดาบนั้นไม่ได้สัมผัสกันเลยด้วยซ้ำซึ่งผมกล้าสาบานให้ฟ้าผ่าเลยก็ว่าได้นะครับจุดประสงค์ที่โพสต์เลยเนี่ยไม่ได้แบบว่าจะมาด้อยค่านะครับว่าโรเจอร์หนวดขาวกากไม่ได้ต้องการนะครับที่จะมาบอกว่านะครับทั้งสองคนไม่เก่งนะในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นะครับแค่อยากจะเปรียบเทียบละกันว่าเออมันเป็นคนละช่วงเวลากันโดยเป้าหมายหลักๆก็แค่จะพูดแหละครับว่าบางทีแล้วในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นั้นมันยังไม่ใช่เหตุการณ์นะครับหรือช่วงเวลาละกันที่พีคที่สุดของโรเจอร์แล้วก็หนวดขาวนะครับแต่ก็นั่นแหละว่าเข้าใจได้บางคนอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมโพสต์นะครับแต่อย่างที่ผมพูดแหละว่าเป้าหมายหลักๆนั้นเนี่ยไม่ได้ต้องการมา discredit หรือใดๆทั้งสิ้นเลยก็แค่ต้องการบอกแหละว่าเออมันเป็นฮาคิที่แตกต่างกันนะในสองช่วงเวลาซึ่งจากที่อ่านมาเบ้นบางส่วนละกันบางคนก็บอกว่าถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ใช้ฮาคิแบบสุดกำลังเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าดาบของโรเจอร์นั้นเนี่ยมันก็ยังดูเหมือนจะไม่เคลือบฮาคินะแต่เอาพูดตรงๆนะครับไอ้เส้นดาบที่เห็นเนี่ยมันก็แหมเล็กเหลือเกินมันก็ดูลำบากแต่นะครับก็อย่างน้อยๆนะครับที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีการใช้ฮาคิราชันในการปะทะแน่นอนหรือบางคนก็บอกแล้วว่าทางด้านของโรเจอร์นั้นเนี่ยก็คืออยากจะช่วยเพื่อนซิลเวอร์เรลลี่หรือเปล่า feel แบบว่านะครับทำเป็นติดศึกกับหนวดขาวแล้วให้เรลลี่เป็นพระเอกอ่ะ feel แบบนั้นก็เป็นไปได้ซึ่งเอาจริงนะถ้าเป็นแบบนั้นนะครับผมกล้าพูดเลยว่าเอาแล้วผมจะไปรู้ได้ยังไงนะครับว่าโรเจอร์มันคิดยังไงคือตรงนี้มันเป็นสิ่งนะครับที่นอกเหนือไปกว่านะครับสิ่งที่หลายคนนั้นอาจจะคิดได้นะครับแต่โอเคไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักๆที่จะมาพูดในคลิปนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความพีคละกันของตัวละครในเรื่องวันพีชผมกล้าพูดเลยว่านะครับความพีคของแต่ละตัวละครนั้นมันไม่ได้อยู่ในช่วงวัยเดียวกันนะครับคือบางคนอาจจะมองว่านะครับเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นั้นเนี่ยโรเจอร์กับหนวดขาวเนี่ยยังไม่พีคอีกหรอนะฮะด้วยวัยในตอนนั้นเนี่ยหนวดขาวเนี่ยก็อายุสามสิบหกปีส่วนโรเจอร์นั้นเนี่ยก็สามสิบปลายๆจะสี่สิบแล้วนะซึ่งผมต้องบอกก่อนว่านะครับเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นั้นก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่พีคของโรเจอร์และก็หนวดขาวแต่ประเด็นเลยเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่พีคได้มากกว่านั้นไงนะครับซึ่งช่วงที่มัน god ที่สุด prime time ที่สุดของสองคนนี้อย่างโรเจอร์นั้นนะครับก็น่าจะเป็นช่วงก่อนที่เขานั้นจะขึ้นเป็นราชาโจรสลัดสัก สองถึงสาม ปีนะครับก่อนที่จะมีอาการป่วยซึ่งหนวดขาวนั้นก็น่าจะเป็นช่วงเวลานั้นด้วยเช่นกันนะครับหรือจะเป็นเหตุการณ์หลังก็อดวัลเล่นะครับผ่านไปเนี่ยประมาณสิบปี ซึ่งนั่นก็คือยุคทองของโรเจอร์อย่างชัดเจนนะครับและมันก็เป็นช่วงเวลานะครับที่เขานั้นยิ่งใหญ่มากที่สุดซึ่งแน่นอนก็อาจจะมีบางคนแย้งว่าก็อดวัลเล่นี่แหละคือช่วงเวลาที่ top ที่สุดของโรเจอร์กับหนวดขาวแล้วด้วยวัยอะไรต่างๆแต่ผมกล้าพูดเลยว่าเราไม่สามารถเอาอายุนะครับของการ์ตูนมาเปรียบเทียบนะครับกับอายุนะครับในโลกความเป็นจริงได้ซึ่งถ้าให้ผมยกตัวอย่างนะครับอ่าอย่างนักมวยก็ได้นะครับกีฬาในการต่อสู้ในโลกความเป็นจริงนั้นเนี่ยช่วงพีคที่สุดของนักมวยนะเนี่ยผมว่าก็จะประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าเนี่ยคือพีคสุดแล้วหลังจากยี่สิบห้าไปเนี่ยก็จะ drop ใครที่อายุสามสิบกว่านั้นนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ drop มากที่สุดแล้วนะครับสำหรับอาชีพนักมวยหรืออาชีพอ่ะถ้าเป็นนักฟุตบอลก็ได้นะครับทุกคนดูบอลก็คงจะรู้ดีว่านะครับนักบอลนั้นช่วงพีคที่สุดอายุยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยประมาณเนี่ยกำลังพีคเลยนะครับไล่ไปถึงสามสิบด้วยประสบการณ์แต่นั่นมันก็คือโลกความเป็นจริงไงแต่ในโลกการ์ตูนมันไม่ใช่นะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเราก็โรเจอร์นะครับหรือหนวดขาวในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ในวัยที่สามสิบปลายๆมันก็ต้องไม่ใช่ช่วงพีคของพวกเขาสิถ้าเรานับตามอายุแบบนั้นจริงๆมันต้องเป็นช่วงที่โรยลาที่สุดของเขาแล้วนะครับหรือโรเจอร์ในช่วงที่เขานั้นคว้าวันพีชได้ก็จะอายุประมาณห้าสิบปีนะครับนั่นมันควรจะเป็นช่วงที่ drop ที่สุดของโรเจอร์แต่ในวันพีชมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับอ่ะอย่างที่ผมเคยทำไปนะครับที่บอกว่าช่วงพีคของลูฟี่นั้นเนี่ยมันก็คือช่วงเวลานี้นี่แหละในอายุช่วงประมาณสิบเก้าปียี่สิบปีบางคนจะแย้งว่าเฮ้ยมันยังไม่พีคหรอกต้องรอยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับหรือสี่สิบ ห้าสิบไปเลยซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับแน่นอนว่านะครับเนื้อเรื่องวันพีชมันจะถึงตอนนั้นหรือเปล่ามันไม่ time skip ไปถึงตอนนั้นแล้วยังไงช่วงเนี้ยมันก็คือช่วงที่พีคที่สุดของลูฟี่หรือตัวละครตัวอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นนะครับลออย่างเงี้ยทามังก้าลอนั้นเนี่ยถ้าหากนับว่าช่วงพีคที่สุดของลอผมว่าก็เป็นช่วงนี้นะเพราะสามารถใช้ฮาคินะครับที่สามารถหักล้างความสามารถพลังผลปีศาจได้สามารถต่อกรนะครับแล้วก็คว่ำในตัวของบิ๊กมัมได้ถึงแม้จะร่วมมือกับคิดก็ตามทีเถอะแต่ลอนั้นกว่าจะมาพีคได้ก็ช่วงอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วหรือยกตัวอย่างตัวละครตัวอื่นอีกก็ได้นะครับอ่ะอย่างเช่นไคโดก็ได้นะครับในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นั้นไคโดนะครับก็จะอายุประมาณ ยี่สิบ ปีต้นๆ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอ่ะประมาณนี้ละกันซึ่งเราก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่านะครับไคโดในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นั้นก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่พีคที่สุดของเขาเลยด้วยซ้ำนะครับกว่าไคโดจะพีคนั้นก็ต้องปาไปถึงนะครับอายุ สามสิบแปด สามสิบเก้า ปีขึ้นไปนะครับจริงๆเนี่ยจะบอกว่ายาวไปถึงอายุปัจจุบันนี้ของพี่แกเลยก็ได้นะครับที่ ห้าสิบเก้า ปีก็ยังเป็นช่วงเวลาที่พีคที่สุดของไคโดนะครับนี่แหละมันเป็นการบอกบอกว่าช่วงอายุนั้นมันไม่สามารถบอกได้นะว่าใครจะพีคมากน้อยมากแค่ไหนนะครับเพราะจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่ไคโดมายึดวาโนะในตอนนั้นเนี่ยไคโดเนี่ยฝีมือความสามารถยังไม่ได้เก่งกว่าโอเด้งเลยนะจนต้องรอให้ถึงเวลาที่สมควรนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะมีโกงไปนะครับแต่ดูปัจจุบันนี้สิพีคมากๆนะครับพีคที่ถึงขนาดที่เชื่อได้ว่านะครับสามารถชนะโอเด้งได้แน่นะถ้าหากเป็นการดวลตัวต่อตัวหรืออีกหนึ่งคนก็ได้นะครับอย่างแชงก็ได้นะครับแชงปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับกว่าแชงนั้นจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดิได้ก็ปาไป สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับจึงทำให้นะครับช่วงพีคที่สุดของแชงก็คือน่าจะเป็นช่วงนั้นนี่แหละในการขึ้นมาเป็นจักรพรรดินะครับปัจจุบันนี้ก็อาจจะพีคอยู่ก็ได้นะครับซึ่งหากเราไปเทียบกับลูฟี่นะครับคือแชงในวัย สิบเก้า ปีเท่าลูฟี่นะครับผมกล้ารับประกันเลยว่ากากกว่าลูฟี่เยอะแน่นอนสู้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำคือช่วงพีคของแต่ละตัวละครนั้นแตกต่างไปอ่ะหรือตัวละครในฝั่งทหารเรือก็ได้นะครับเราไล่ให้หมดเลยอย่างอาคาอินุอย่างนี้นะครับอาคาอินุนั้นปัจจุบันนะครับวัย ห้าสิบห้า ปี ซึ่งเขานั้นเพิ่งมาเป็นจอมพลเรือนะครับและผมก็ว่าเนี่ยมันช่วงที่พีคที่สุดของอาคาอินุแล้วมันก็ถูกฟาร์มมานะครับตั้งแต่เหตุการณ์นะครับสงครามมารีนฟอร์ดที่สู้กับหนวดขาวนะครับซึ่งในตอนนั้นผมว่าอาคาอินุนั้นก็คงแข็งแกร่งขึ้นแหละนะครับหลังจากสู้กับหนวดขาวและก็ไปต่อสู้นะครับกับคุซันอีกจนเกือบทำลายเกาะทั้งเกาะนะครับและเนี่ยผมว่าก็คงจะเป็นช่วงที่ prime ที่สุดแล้วเก่งที่สุดแล้วของอาคาอินุนะครับในวัย ห้าสิบห้า ปีนะครับหรือให้ผมสรุปเลยง่ายๆนะครับว่าวันพีชนั้นนะครับมันไม่สามารถระบุได้นะว่าเฮ้ยวัยประมาณ ยี่สิบ กว่านะเป็นช่วงพีคสามสิบ กว่าช่วงพีคสี่สิบ กว่าช่วงพีคห้าสิบ กว่าช่วงพีคนะครับหรือบางคนหกสิบ กว่าช่วงพีคมันไม่สามารถระบุได้ขนาดนั้นนะครับมันแล้วแต่บุคคลเลยด้วยซ้ำนะครับเราจึงไม่สามารถนะครับไปแบบว่ายึดตามความเป็นจริงที่วัย ยี่สิบ กว่านั้นต้องสดต้องเก่งที่สุดแบบนั้นไม่ใช่แน่นอนและนะครับไอ้ที่การระบุว่าเนี่ยพอแก่ตัวปั๊บอ่อนแรงลงพลัง drop ลงนะครับด้วยความแก่ความชราของตนเองใช่อันนั้นเป็นความจริงแต่แก่ของวันพีชนั้นน่ะมันต้องปาไปเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับอย่างซิลเวอร์เรลี่เนี่ยก็ drop ลงการ์ปเนี่ย drop ลงแน่นอนนะครับมีการระบุไว้ชัดเจนแต่มันก็ต้องเจ็ดสิบกว่าไงนะครับจึงทำให้ไอ้ช่วงเวลา peak ๆของแต่ละตัวละครนั้นเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วนะครับบางคนอ่ะสามสิบกว่าสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าแล้วแต่บุคคลเลยด้วยซ้ำนะครับนี่แหละเป็นจุดที่ผมนั้นจะบ่งบอกนะครับถึงความพีคของแต่ละช่วงวัยนะครับแล้วก็ขอวนกลับมานิดนึงแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องความพีคแล้วกันของเหตุการณ์ก็อดวัลเล่อย่างเงี้ยซึ่งเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นั้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่ถ้ามองว่าเป็นช่วงยุคของใครมันเป็นยุคของร็อกนะย้ำว่าเป็นยุคของร็อกนะครับน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ร็อกนั้นพีคมากที่สุดแล้วนะครับถ้าหากเทียบใครมาเทียบเคียงกับร็อกได้ก็คือกษัตริย์ฮาราวเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปแล้วกันนะตอนที่ร็อกนั้นเนี่ยจริงก็ย้อนกลับไปหลายปีนะตอนที่ร็อกนั้นปะทะนะครับกับฮาราวนะครับความแข็งแกร่งนั้นสามารถนะครับสร้างแรงปะทะนะครับแล้วก็เกิดเป็นแรงสั่นสะเทือนนะครับฮาคิราชันของคนรอบข้างได้ด้วยรัศมีนะครับหลักสิบกิโลเลยนั่นเป็นความบ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่านะครับนี่แหละมันเป็นช่วงพีคของพวกเขาทั้งสองคนตัดไปที่ฝั่งโรเจอร์กับหนวดขาวผมไม่ได้ด้อยค่าว่าพวกนี้ไม่เก่งนะครับแต่ผมแค่จะบอกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงพีคที่สุดละกันของทั้งสองคนนี้ในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่มันเป็นช่วงยุคสมัยของแต่ละบุคคลไปเท่านั้นเองนะครับก็คือยุคนี้เป็นยุคของร็อกพอยุคถัดมาไม่นานนะครับก็จะเป็นยุคของโรเจอร์นะครับแล้วก็ถัดไปยุคของสี่จักรพรรดิลามมาถึงยุคสมัยปัจจุบันนี้นะครับก็นี่แหละเป็นสิ่งที่ต้องการอธิบายเกี่ยวกับความพีคนะครับหรือช่วงพีคของแต่ละตัวละครที่แตกต่างกันออกไปของเรื่องวันพีชแต่ก็มีบางความคิดเห็นนะครับที่น่าสนใจด้วยเช่นกันบางคนอาจจะบอกว่านะครับทางด้านของหนวดขาวกับโรเจอร์นั้นเนี่ยก็คือไม่ได้สู้จริงจังอะไรหรือเปล่านะครับ feel แบบว่าก็ไม่ได้เป็นการต่อสู้นะครับที่ต้องดุเดือดอะไรในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นถามว่าได้ไหมมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับแต่เราก็ต้องพูดด้วยบริบทของตอนด้วยว่าอ่ะเราไม่รู้ไงว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับเราพูดในสิ่งที่อาจารย์โอดะเขียนอยู่ในปัจจุบันนี้ว่าทั้งสองคนเนี่ยอ่ะอย่างน้อยๆนะครับก็เป็นการปะทะกันในฐานะคนละกลุ่มในฐานะที่ไม่ได้แบบว่าเป็นการต่อสู้กันลองเชิงกันนะครับคืออย่างเหตุการณ์ภาพข้างล่างเนี่ยก็คือภาพเหตุการณ์ที่โรเจอร์ปะทะกับหนวดขาวที่ฮาคีนั้นมันห่างกันใช่ไหม อันนั้นเนี่ยมันเป็นการต่อสู้กันเพื่อลองเชิงกันชัดเจนนะครับหลังจากนั้นแม่งก็กงเหล้ากันแล้วแต่อันนี้เป็นการต่อสู้กันในสงครามนะครับซึ่งผมกลับมองว่านะครับถ้าคนมันเก่งจริงเจ๋งจริงนั้นน่ะส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะใส่สุดนะเวลาต่อสู้นะครับเพราะว่าเป็นการให้เกียรติศัตรูด้วยไม่มีใครมาเล่นๆกันหรอกนะครับแต่โอเคนะครับก็นานาจิตตังที่ทุกคนนั้นสามารถเข้าใจได้แต่เมนหลักๆของคลิปนี้นั้นนะครับก็แค่จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับช่วงพีคละกันของตัวละครวันพีชว่าแต่ละคนนั้นมีความพีคที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็ขึ้นอยู่ปัจเจกบุคคลว่าแต่ละคนนั้นนะครับมีช่วง prime ตัวเองช่วงไหนเท่านั้นเองนะครับและทุกคนเห็นบ้างครับคิดว่าตัวละครวันพีชนั้นนะครับมันมีช่วงพีคเวลาที่ชัดเจนหรือเปล่าเช่นอายุสามสิบอ่าในนั้นจะเป็นช่วงพีคที่สุดหรือมันไม่มีเลยนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้อยากจะเห็นความคิดเห็นที่แตกต่างด้วยเช่นกันอยากจะรู้ว่าแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ